ออกไป เราจะเดินทางต่อสู้ต่อไป เราจะฟ้องร้องตามกฎหมายนั้นเขาบอกหัวกูกระเจ้า เพราะเขาสู้มาเหมือนแล้วเขาโดนกินมาเหมือนแล้วเพราะฉะนั้นเขาขอโทษแล้วคนกระเจ้า มาเสียงหน่อยสู้สู้ ชาวบ้านมาบอกว่าเอาแล้วฟาร์มหมูแห่งนี้ที่ทางทางหมู่บ้านจัดตั้งขึ้นเช่นสมาคมชาปนกิจธนาคารหมู่บ้านกองทุนหมู่บ้านพอใจก็พี่น้อง ทั้งหมู่ที่ห้าหมู่ที่สิบสองหมู่ที่สิบสี่ พวกเรา พอใจไหม ถ้าวันนี้ท่านไม่ออกมารับข้อเสนอ ว่าท่านจะทำการย้ายหมูทั้งหมดออกไปภายในสิบห้าวัน เราจะให้ท่าน ออกไปร้อยกว่าครอบครัว ได้รับผลกระทบ ในวันนี้พวกเรามีข้อ
มันจะมียาวอยู่ประมาณแปดสิบเมตร ซึ่งแต่ว่าเนี่ยเขาทำมาได้เขาเอาอ่าทางอบตขอเขาหนึ่งปีเพื่อล้างบ่อหนึ่งครั้ง แล้วแต่ว่านี่วันที่สิบแปดเขาเข้าไปทำแล้วแล้วทั้งปื้นมันเป็นน้ำอ่ะมันทำมาได้อ่ะ ติดปื้นเป็นน้ำแล้วเขาทางอบตทางปหลวงเนี่ยก็บอกให้เขาว่า ขอขอนะคะ ขอให้ ถ้าจะทำให้แจ้งกรรมแล้วเขาจะได้ประกาศให้ชาวบ้านแต่เขาโทรไปหาเปิ่นเปิ่นบอกเข้ามาหาเขาเลยนะคะแล้วแต่ว่านี่เป็นเวลาตีครบวันที่สาวตีทางอบตต้องมาตรวจละ เพราะว่าเปิ่นฮื้อเวลาเขาต่ออีแต่มันทำเนี่ยมันทำบ่ได้ได้เกลอะ ได้เกลอะมันออกแข่หกเกลอะแห้งๆหน่อยก็ยังผสมน้ำอยู่เปี้ยอยู่เนี่ย ได้ออกอยู่หกลำรถหกล้อแล้วตั้งปื้นมันเป็นน้ำเขาก็เลยขอขอแล้วตอนนี้เขาก็เลย ใช้วิธีว่าอ๋อถ้าเจ้าบ้านเป็นหนุนอีแต่เนี่ยเขาจะปรับปรุงเขาติดต่อให้ยางเพื่อจะคลุมบ่อแต่ก็ ค่าใช้จ่ายก็บ่น้อยเลยนะคะ
อย่างวันนี้เจ้าบ้านมานี่ครับจะแยกจะได้ต่อไปดีครับ
ก็ ก็ปีก็ฮับเรื่องเหียก็แต่ถามปีว่าคือปีย้ายภายใน สิบห้าวันสาวันปีย้ายบ่ได้ แล้วก็ถ้าปีย้ายปีจะเอาไปอยู่ที่ไหน เพราะแต่ละโรงเรือนของปีอ่ะการทำข้างในมันเป็นโครงสร้างเป็นนี่มดเป็นหมูแม่พันธุ์น่ะใจระยะเวลาเป็นปี ปีถามก่อนว่าถ้าปีย้ายออกไปใครจะช่วยปีย้ายแล้วสถานที่ที่ปีไปลงปีจะเอาไปตรงไหน ปีถามตัวเอี้ยเจ้า
เห็นเห็นว่ามันสร้างโรงใหม่ชาวบ้านว่า
สร้างโรงใหม่นี่ปีทำอยู่แล้ว ปีขยายอยู่ไปไปอยู่ปุ้นตีนดอยปุ้นโรงเรือนหนึ่งค่ะ
แล้วแล้วมีแนวโน้มจะย้ายไหมครับ
แนวโน้มว่าจะย้ายนี่นะซึ่งจริงๆอ่ะปีบ่ได้ปีบ่ได้คิดว่าปีจะย้ายเตือเพราะตอนนี้เนี่ยปีก็พยายามปรับปรุงให้มันดีที่สุดเนาะ
สรุปก็คือเราไม่ย้ายแต่จะปรับปรุงให้มันดีที่สุด
ปรับปรุงให้ดีที่สุด วันนั้นก็อู้กันอีแต่บ่ได้บ่บ่บ่ได้คิดนะว่าทางเจ้าบ้านบอกว่าเขาจะย้ายซึ่งบ่ใจอ่ะเขาบ่ได้คิดเขาบ่ได้บอกเลยว่าเขาจะย้ายเขาฮู้อยู่ว่า
คือมันเป็นการคุยระหว่างเรากับอบต
ใช่
แต่ว่าทางชาวบ้านไม่รู้เรื่องใช่ไหมถูกไหม
อบตนี่เข้ามาตรวจตลอดถ้าเจ้าบ้านร้องเรียนอบตก็เข้ามาตรวจนะ เนี่ยบัดเดี๋ยวนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการนะเจ้า
สวัสดีครับพี่ๆนักข่าวทุกท่านนะครับ ที่วันนี้ให้เกียรติมาทำข่าวเกี่ยวกับเรื่อง ฟาร์มหมูนะครับ ส่งกลิ่นเหม็นครั้งนี้นะครับเนาะสำหรับตัวผมเองก็เป็นนายกนะครับอบตผางามนะครับ ทางเราไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ในปัญหานี้นะครับ เราได้มีการนะครับเรียกผู้ประกอบการนะครับ รวมทั้งผู้นำนะครับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับ โดยเฉพาะเด็กนักเรียนนะครับที่ ได้รับผลกระทบโดยตรงเวลาเปิดเทอมนะครับ มีกลิ่นเหม็นส่งกลิ่นเหม็นเข้าทางโรงเรียนทำให้เด็กนักเรียนนะครับ ได้รับกลิ่นนะครับที่ไม่พึงประสงค์และ ไม่มีกำลังใจ ในการเรียนนะครับอันนี้คือก็คือปัญหาหลักนะครับ และอีกปัญหาหนึ่งก็คือ นะครับ มันค่อนข้างจะส่งกลิ่นเหม็นจริงๆ อันนี้ผมขออนุญาตพูดสองฐานะนะครับหนึ่งก็คือ นายกอบตนะครับ ที่ดูแลกำกับดูแลเรื่องนี้โดยตรงนะครับ สองก็คือฐานะประชาชนทั่วไปครับ
คือคือตอนนี้ทางเจ้าของอ่าฟาร์มหมูเนี่ยเขารับข้อเสนอของชาวบ้านไม่ได้ตอนนี้ก็คือจะให้ย้ายภายในสิบห้าวันเนี่ยเขารับไม่ได้เพราะว่าต้องใช้เวลาปีปีหนึ่ง
ครับตรง
ท่านนายกว่าไงฮะ
ครับตรงนี้เราก็ต้องมีมาตรการที่จะต้องตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการต่อไปนะครับ อย่างเช่น ทุกๆทุกๆทุกๆวันนี้เราก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็ ผู้นำนะครับ ร่วมกันตรวจสอบฟาร์มหมูนะครับ เรื่องกลิ่นเรื่องอะไร แล้วก็มีมาตรการให้เจ้าของ กิจการนะครับ ดำเนินการตามนะครับ แต่ เท่าที่รับทราบมานะครับ แล้วก็การดำเนินการก็ ยังไม่ แล้วเสร็จสมบูรณ์และไม่ค่อนข้างจะไม่มีการปฏิบัติตามนะครับ ต่อไปก็ ในนามของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เราก็ต้องมีมาตรการที่จะกำกับดูแล และก็ ส่งเรื่องให้กับผู้ที่ผู้ที่มี ผู้ที่เกี่ยวข้อง ต่อไปครับ
ปกติปกติฟาร์มหมูนี่เขาต้องขออนุญาตจากจากทางอบตไหมครับ
ครับทั้งฟังทั้งทั้งสองที่นะครับเนาะ
ครับ
น่าจะทางอบตด้วยแล้วก็ ทางปศุสัตว์อำเภอนะครับ
อ๋อแล้วเขามีการขออนุญาตไหมครับ
ทางนายอำเภอ เบื้องต้นรู้สึกว่ามีครับมีครับมีก็เขาก็ทำตามตามถูกต้องถูกต้องทุกอย่างนะครับ
ขออนุญาตถูกต้องนะครับ
ก็เห็นว่ามีการคุยกันแล้วว่าคือเจ้าของฟาร์มเขาจะบอกว่าจะมีการแก้ไขตรงนี้แล้วทำไมถึงมีการมาเรียกร้องแบบนี้ครับ
สิทธิการเรียกร้อง
คือไม่ได้คุยกันระหว่างอบตเหรอฮะ
อ่าไม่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 ตอนตอนนี้เราไม่ทราบครับเพิ่งทราบตอนเช้านี้เองครับ แล้วก็ อ่าสิทธิการเรียกร้องของชาวบ้านเรื่องกลิ่นนะครับผมผมผมคิดว่าเป็นประชาธิปไตยนะครับเนาะ เมื่อชาวบ้านได้รับผลกระทบความเดือดร้อนนะครับ ก็มีสิทธิที่จะชุมนุมนะครับ ตามหลักของประชาธิปไตยตามหลักกฎหมายได้นะครับนี้เราไปห้ามเขาไม่ได้นะครับเนาะเพียงแค่ช่วยเหลือในการจัด ดูแลนะครับเรื่องความปลอดภัยเรื่องความรุนแรงนะครับ
จากการที่เจ้าที่เราเข้าไปตรวจนี่เขาเป็นยังไงบ้างครับ
เท่านั้นครับ ก็ตรวจตามระยะเวลาทุกอย่างครับแล้วก็มีการเรียกผู้ประกอบการมานะครับประชุมร่วมกันก่อนนะครับและขอเข้าตรวจนะครับตรวจโดยเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ร่วมร่วมด้วยเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์นะครับ สำนักปลัดนะครับและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกทุกท่านนะครับ เราได้มีมาตรการนะครับตรวจทุกๆสิบห้าวันนะครับ อย่างเช่นเมื่อวันที่สิบหกมีนาที่ผ่านมานะครับก็ได้เรียกผู้ประกอบการไปประชุมร่วมกับบริษัท นะครับ ที่อบตผางามของเรานะครับ
กลิ่นมันออกมาตรงจุดไหนครับ
เป็นเป็นส่งผลกระทบชุมชนอย่าง
กลิ่นออกมาจากฟาร์มครับน่าจะออกมาจากฟาร์มหมู
จากการไปตรวจเป็น ก็คือส่งผลกระทบต่อชุมชนเนี่ยว่าถ้าไปตรวจ
ส่งผลกระทบต่อชุมชนครับ
เบื้องต้นทางอบตให้ให้ทางผู้ประกอบการทำยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็ได้ออกมาตรการนะครับอย่างเช่นให้ล้าง โรงหมูนะครับทุกๆวันนะครับและ มีการจัดเก็บนะครับ มูลนะครับให้ถูกวิธีนะครับและ อย่างเช่นการทำม่านน้ำทำอะไรเพื่อลดกลิ่นนะครับ
แล้วเขาทำไหมครับ
ตอนนี้ก็ จากการเข้าไปตรวจสอบก็ยังไม่ได้มีการ ทำอะไรเท่าที่ควรนะครับไม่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 ได้ทำตามที่เราขอร้องร้องขอไปนะครับอย่างเช่น
เลยเป็นปัญหา
เลยเกิดปัญหาใหญ่ตรงนี้ขึ้นมาครับ
แล้วณเวลานี้ทางอบต.